สวัสดีค่ะ เอิญพามาหาหน่อไม้อีกแล้วเด้อค่ะ <laughs> นี่ค่ะปลาค่ะ โอ้ บ่ไก่บ้านเท่าใดดอกจ้ะประมาณ อ่าจากสองกิโลนี่แหละค่ะนี่ค่ะปลาหน่อไม้แมนเบอร์แล้วขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะจ้ะเนาะ อันไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ใหญ่หลายจ้ะพุ่นน่ะ อู้ใหญ่ โอ้ย โอ้ยมืออื่นบ่แม่นเด้อจ้ะ เอามีดก่อนเด้อจ้ะ อือ เนาะ อ่ะ โอ้ นี่จ้ะ เห็นบ่เนาะ <laughs> นี่ โอ้โอ้โทษ จ้ะ ใหญ่ๆเด้อจ้ะ มันงามหลาย โอ้ย โอ้ย ดูดมีดไหมจ๊ะ อึ๊บ เพิ่นดูดมีดดีดีเด้อ จ้ะงามงามจ้ะ นอนนี่บักไงเอิญเสียวจังไดวะ โอ้ย เจอของไงเลย ท่อเลย ไงไร อึ๊บ ซอยกันเด้อพี่น้องออกแรงซอยเอิ่นให้เด้อ เออ ใหญ่หลายเนาะนี่ ตุ้มมุอยู่นี่ งามหลาย อึ๊บ อึ๊บ งามหลายงามหลาย โอ้ เบาเด้อ อึ๊บ อุ้ย งัดซอยกันเด้อ ปาดพุ่นน่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่นอนี่กินเบิดบ้าน โอ้ โอ้ตายดูดมีดเอิญไหมจ้ะ เพิ่นจูจุบมีดเอิญ โอ้ย ตายแล้ว น้ำไม้นี่เพิ่นอันน้ำหลายเนาะจ้ะเพิ่นก็สิดูดเก่งจ้ะ <laughs> เดี๋ยวกันเด้อ นี่จ้ะ งามงามแม่ตุมุอยู่จ้ะ ขอโทษเด้ออันมือเอิญอาจสิบังในจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ โอ้ อึบไง อึบ <laughs> ไปใส่กะอึบเนาะเอิญเฮ้ย ขอโทษขออภัยน้ำเด้อจ้ะ เอ้ยได้ละได้ละ โอ้โห เพิ่นใหญ่อะค่ะเพิ่นก็เลยตัดยากเนาะ อ่อนอ่อนไหมจ้ะ นี่จ้ะ นอบักไงจ้ะ โอ้ย <laughs> นี่จ้ะ เป็นสิพาสไลเดอร์แล้วเด้อนี่โอ้โอ้ขอโทษเด้อ เห็นไหม อยู่แถวนี้ล่ะค่ะ เออ พาคุณผู้ชมสไลเดอร์เลยเด้อค่ะ เห็นไหม โอ้ยหน่อยใหญ่เด้อจ้ะ มันก็สิใส่อันโอ้ยเดี๋ยวเอินหมุนกัน อยู่หมองเอินเขาในเขายากเด้อจ้ะ คนห้องหน่อยโอ้ย ขอโทษเด้อจ้ะมือบังเลยเนาะ เออ อันเขายากเออก็นอใหญ่น้ำจ้ะ เพิ่นก็สิเป็นจังซี่ละนอใหญ่ เมื่อยเด้อบัดนี้ ขอโทษเด้อจ้ะ มือบังค่ะ เออ เพิ่นติดใหม่ไหมจ้ะ โอ้ยกระเป๋าเอิญนะสิบังกล้องเนาะจ้ะ เฮ้ย เห็นบ่เนาะ อึ๊บโอ้ย ได้แล้วได้แล้ว นะ น้อยใหญ่เพิ่นสิเอายางสิละ ยับมาทางนี้อีกนิดนึงเนาะจ้ะ ติดกันอยู่นี่ล่ะจ้ะ เมื่อกี้กระเป๋าเอิญน่ะสิบังกล้องเนาะ เฮ้ย อึ๊บ ขอโทษขออภัยน้ำเด้อจ้ะ มันนี่มาสายจ้ะก็เลยเมื่อยแน่ ติดธุระอย่างบุ นี่จ้ะ โอ้ย จ้ะ พอดีงามตุโมติมิโอ้ย เมื่อยค่ะ เอิ้นว่าสิพ่อแล้วเด้นี่ เมื่อย มาสายมานี่จ้ะอันมาอัน แปดโมงกว่าแล้วเกือบเก้าโมงแล้วฮ้อนหลายมื้อนี้มาเลเซียเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งหน่อไม้กันเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย นี่แม่จ้ะเห็นบ่เนาะเห็นหน่อไม้กับเอิญบ่เนาะ นี่จ้ะ อัน ได้อยู่จ้ะทางนึงเนาะอืมพอแล้ว เอิญมา บ่ไกลบ้านดอกจักสองกิโลเนี่ยแหละค่ะปั่นจักรยานมาเนาะจ้ะเนาะอืมป้านี่ อันถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เมตตาเอิญเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ